เทาอาการ แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซิลเยลค่ะ
ตามต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกที่3บรรยากาศตลาดหลักทรัพย์ภายในสนามเวลานี้ครับอื้ออึงไปหมดแล้วนะครับ มา วงในเป๊ปซี่ลัดล็อกสะพายแร่งเอาไว้ตีไม่ได้กรรมการแยก
ลุยเลยลุยเลยแม่ภูมิยักษ์นี่รูปร่างแกดีเหลือเกินแต่หน้าตาแกอ่อนมากเลยอ่ะ นี่แหละครับ ลูกศิษย์ของนี่ผู้การประจวบเปาอิน เป็นคนรักมวยนะครับอัธยาศัยน่ารักตลอดนะตอนนั้นดูมวยราชดำเนินก็เอามวยเลิกเอาไปหาอะไรกินกันตลอดเลยผู้การจวบ กับทีมงานนะป๊อกสมิงขาวเอาไปด้วยกันหมดนะแว่นด้วยเอา ลุยเลยลุยลุยลุย
เปิดเกมตันลุมบอลแล้วครับทางด้านของ ภูมิพยัคฆ์หลานชายของชนะสงครามปอเปาอินครับกรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งต้องถึงตัวครับ ไกลนิดชิดหน่อยแล้วนะครับหมัดขวาเป๊ปซี่ เนี่ยครับหมัดขวาอีกแล้ว วงในชายแขนขวาล็อกเอาไว้ครับแล้วก็เนี่ยครับยกขากันไว้เลยครับแต่งตัวเสร็จสับ
โอ้คู่แรกวันนี้ต่อให้แฟนได้ลุ้นเลยอ่ะ ลุ้นเลยแม่ บนล็อกมีสตรีคนหนึ่งนะอ้าวมีหลายๆคนแต่มีคนสวยอยู่คนหนึ่งมาใหม่มาใหม่อ้าวล็อกไปเลย <laughs> นี่น้องนิ่มน้องนิ่มน้องนิ่มเอา
พอพูดถึงคนสวยมาดามหันมาเลยหันควับเลย
อ๋อไม่ได้เลยเพราะว่ามวยมันๆสนุกสนุกนี้ต้องมีไม้ประดับ
ขยับเดินต่อครับภูมิยักษ์หมัดขวา เอาละครับเสียงเอเริ่มมา วงในป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ มันจะติดเชื้อจากเมื่อวานนี้หรือเปล่าครับโอ้โหต้องบอกว่า เมื่อวานนี้รอบที่2ของเรานี่ไฟแลบฝุ่นตลบเลยครับ
แหมนี่เลยครับจัดแล้วแฟนเยอะตลอดเอาโหเตะลงเลยลงดานไปทีหนึ่งเป๊ปซี่ แม่เชิงกันดีใช้ได้อ้าวตั้งกำแพงไว้ แม่ภูมิพยัคฆ์ ถ้าไม่แก้ไขเนี่ยก็กินไม่ยากไม่ง่ายนะครับเพราะเป๊ปซี่ก็มีนี่นะดูดิแกตั้งต่อยไว้ก่อนไหนแก แข็งไว้ล็อกแขนล็อกแขนไว้ ล็อกแขนไว้เลยทีเดียวแม่วันนี้ชาวเชียงรายนะครับที่จังหวัดเชียงรายวันนี้จะมีมวยนะที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้มีมวยด้วย
การบ้านให้กับทีมงานเยอะเลยครับทางด้านของภูมิพยัคฆ์ เนี่ยครับเกาะในแล้วยังตีไม่ได้ครับเดินเข้าไปก็เนี่ยครับเจอทีบ เจอหมัดขวาเจอแข้งขวาอ้าวตวัดแข้งขวามาเสียงเอเริ่มมาอีกแล้วครับคลื่นลมยังไม่สงบนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปวงได้ขวางหน้าไว้ครับทางด้านของเป๊ปซี่เป๊ปซี่จะดีที่สุดไหม
เอา แล้ววันนี้แจ้งมาแล้วนะครับที่จังหวัดลำพูนมีรายการมวยดีด้วยนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับแฟนใกล้เคียงไปกันเถอะท่านผู้ว่าไปด้วยนะครับที่จังหวัดลำพูนเอาบนเวทีก่อน เสียบไปเสียบไปเสียบไปแทงไปเอาเอาเอาอย่ายุ่งอย่าหมดอย่าหมดนะเอา หมดยกก่อน
โดยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะ ขอบคุณทิฟฟี่ นะคะ ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารหยกขาวแบรนด์หยกขาวผู้นำด้านอุปกรณ์กีฬามวย ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.yokkhao.com ค่ะ
เอาลุ้นต่อยกสี่ เป๊ปซี่แดงน้ำเงินภูมิพยัคฆ์ แม่ปล้ำตีได้หรือไม่ได้ดำเกิงแก่แยก
กลางเวทีครับนั่นคือคำถามแล้วครับตีได้ไม่ได้ครับวงในแล้วครับหมัด 1-2 นำเข้าไป เพื่อที่จะเกาะในครับเครื่องหมายการค้าของภูมิพยัคฆ์อยู่ที่วงในแต่ว่าที่ผ่านมายกที่ผ่านมาเกาะในแล้วยังตีไม่ได้ครับเป๊ปซี่ใช้แขนซ้ายใช้แขนขวาเนี่ยครับ บิดไปบิดมาแล้วครับ ทีบ ค่อยๆขยับเข้าไปภูมิพยัคฆ์หมัดขวา เป๊ปซี่ เนี่ยครับตั้งการ์ดบล็อกเอาไว้วงในตั้งแขนกดแขนป้ายหน้าขวางหน้าเสียบแล้วขาอ้าวตวัดแขนขวา เอาแล้วครับทำได้ดีครับ แต่ว่าจะมีช็อตต่อเนื่องหรือไม่น่าสนใจนะครับ
มีเฮมีฮาแม่นี่แหละครับจัดมวยให้แฟนได้ลุ้นอย่างนี้ อ้าวผมยักษ์สุกหงซ้ายมา โอ้โหเป๊ปซี่ล็อกไว้ล็อก แม่ คู่แรกก็เฮฮานะครับยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหน ขยับไป
ขยับเดินต่อทางด้านของภูมิพยัคฆ์ นักชกดาวรุ่งจาก เพชรบูรณ์ครับแล้วครับเข้าซ้าย เข้าขวาแต่ว่าเนี่ยครับโอ้โห กรรมการแยกออกมาเป๊ปซี่หมัดขวาแล้วดันออกไป ตั้งแขนเอาไว้ครับวงใน ใช้แขนขวาล็อกเนี่ยครับพาเข้าเชือกแล้วยัดเข้าขวาอุ้ยสองแรงเลยครับ
แม่มวยไทยนี่ประสบการณ์นี่ใช้ได้นะ ประสบการณ์นี่ต้องเชื่อช่วยได้จริงๆเลยนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยตัวเล็กกว่าแต่ว่าประสบการณ์เยอะมวยรูปร่างได้เปรียบประสบการณ์น้อยเนี่ยบางทีบางครั้งต้องแก้ไขบนเวทีต้องแก้ไขให้ได้ด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ ใช้แขนขวาล็อกอีกแล้วครับ เนี่ยครับทางด้านของเป๊ปซี่เวลาจับในแล้วจับได้ดีจับได้สวยกว่าแหละครับ ภูมิพยัคฆ์ขยับเข้าไป ช้าไม่ได้แล้วครับ เวลามันไล่หลังกดดันหมัดขวานั่นแหละครับพี่อันสุขุมมิตร สวมเสื้อลิเวอร์พูลครับยืนอยู่ด้านล่างด้วยครับ ช่วงท้ายๆปลายยกที่ 4 ครับ อยากทำอะไรต้องรีบเลยครับทางด้านของภูมิพยัคฆ์เพราะว่าที่ผ่านมาเดินไปคว้าแล้วยังตีไม่ได้ครับ
แม่ประสบการณ์กระดูกชั่วโมงนี่ เลยครับเรียนให้ทราบว่าบางทีบางครั้งนี่มองดูแล้ว อ่านว่ากระดูกชั่วโมงบินนี่ไม่ทันอะไรพวกนี้นะ มันวัดกันยังไงอ่ะนี่แหละครับในเรื่องวงการมวยนี่วัดกันอย่างนี้เลยหมดยกที่4นะครับ
ด้วยนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญครับทอดกฐินสามัคคีณวัดบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับ ขอเชิญร่วมผู้มีใจบุญครับร่วมทอดกฐินสามัคคี ณวัดบ้านเรื่องนะครับในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ครับเวลา 10 นาฬิกาตั้งองค์กฐินที่ศาลาการประเรียนครับ 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงจะทำพิธีถวายผ้าพระกฐินสามัคคีครับอาจารย์พงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับ กราบเรียนเชิญแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์มาครับบนเวทีครับ
แม่อาชีพมาเป็นล้านเลยนะเนี่ยน้ำเงินน่ะ
โอ้โห
2 ล้าน2 ล้าน ยกแม่โป้งมาเลยแล้วก็หนูนิ่มเนี่ยหนูนิ่มคนสวยอยู่บนล็อกด้วยนะ
ค่ะ โอ้โห
ให้อีกล้านหนึ่ง
ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเลยนะสำหรับเซียนมวยแล้วก็แฟนๆมวยนะคะ
<laughs>
แล้วก็ไหนๆก็ได้สตังค์นะคะเป็นค่าอาชีพแล้วก็ไปทำบุญกันค่ะนะคะที่ครูบาเมือง อินที่ครูบาเมืองอินนะคะวัดศรีเมืองยูจังหวัดลำพูนค่ะ
นั่นแหละครับไม่แลกแล้วครับทางด้านของเป๊ปซี่ หมัดขวาทีบเอาไว้ครับ ต้องบอกว่าเนี่ยครับ ทางด้านของภูมิยักษ์ต้องบอกว่าจินตนาการน้อยไปนิดหนึ่งครับที่ผ่านมา มุ่งเน้นจะไปปล้ำวงในตีเข่าครับแต่ว่าเจอ ล็อกเอาไว้ครับ ดิ้นไม่ได้เลยครับตั้งแขนอีกแล้วครับเนี่ยครับ เป๊ปซี่วันนี้ต้องบอกว่า โอ้ มาแบบเหนือชั้นจริงๆนะครับตอนนี้
อ้าววันนี้ลำพูนนะที่มาดามเข็มคุยนะวันนี้ลำพูนมีมวยด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนของสมิงขาวจะไปเจอตัวสมิงขาวที่นั่นแหละ วันนี้นะครับที่ลำพูน อ้าว เดินอีกฝ่ายแดงเป๊ปซี่นะครับ น้ำเงินภูมิพยัคฆ์ แม่รูปร่างแกดีเหลือเกิน แต่ว่าประสบการณ์นี่แหละครับในเรื่องกระดูกชั่วโมงบินที่เขียนวิจารณ์ไปทั่วๆไปแล้วเนี่ยในฐานะนักเขียนเนี่ยนะต่างๆเนี่ยก็จะเขียนว่ากระดูกชั่วโมงบินไม่ถึงนี่แหละครับนี่แหละดูแบบนี้เลยทีเดียว รูปร่างก็ดีนะครับตั้งความตั้งใจก็ดีภูมิพยัคฆ์อ่ะปอปอินแต่ว่าประสบการณ์กระดูกชั่วโมงบินน้อยกว่านะครับ
นั่นแหละครับแข้งขวาติด กาดนิดเดียวครับแยบแล้วก็ทีบแล้วครับตอนนี้ ทางด้านของเป๊ปซี่หมัด 1-2 แล้วดันออกไป ไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับพลิกออกมาทางด้านขวาแล้วทีบครับโอ้โหดูนะครับทางด้านของภูมิยักษ์ โดนล่อเป้าเลยครับ ทีบอีกครั้งหนึ่ง โอ้ได้ประสบการณ์เยอะเลยครับจากการชกไฟนี้ครับได้บทเรียนได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเลยครับทางด้านภูมิยักษ์เอาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพลิกออกมา เป๊ปซี่ครับ เนี่ยครับหมัด 1-2เหมือนซ้อมแล้วครับตอนนี้เหมือนซ้อมแล้วครับช่วงท้ายๆปลายยกครับ
แม่ ที่เรียนไปให้ทราบนะครับว่าชั่วโมงกระดูกแต่ว่าหัวใจนี่สอบผ่านนะน้ำเงินภูมิยักษ์แต่ว่าชั่วโมงบินไม่ถึง รอการตัดสินสักครู่เดียวนะครับน้ำเงินมีศาสตร์นะครับน้ำเงินมีศาสตร์ อ้าว
รวมคะแนนแล้วก็ชูมือกับทางด้านของแป๊ปซี่ ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดาวรุ่งจากสุรินทร์ในสังกัดของค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวของคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับ วันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มเทพนะครับชนะคะแนนทางด้านของภูมิยักษ์ ป.เปาอินทร์หลานชายของชนะสงครามไปแบบสนุกแล้วก็ขาดลอยท้ายๆครับ
ค่ะก็